เอาละสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และแน่นอนคุณอยู่กับ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm โฟร์ นั่นเอง ไปกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้คางูยะก็ปรากฏตัวออกมาแล้วนั่นเอง part ที่แล้ว สี่สิบเกือบห้าสิบนาทีนะโอ้โหรู้สึกนานใจจะขาดเลย อ่ะ คางูยะเทพีคลุ้มคลั่งภาคต้นฮะโอซุซึกิคางูยะไปดูกันเลย นะครับ จากภาคก่อนนี้ก็โดนลิขสิทธิ์นะฮะโดนตัดนู่นตัดนี่ออกขอโทษด้วยนะครับอาจจะเนื้อหาไม่ครบถ้วนเนาะ มาแล้วนะฮะโอซุ
大筒木かぐや。
ซึกิคางูยะ
この人が
คือคือไม้ของเซียนหกวิถีคนนั้น
あの六道仙人の母。
こやつら二人。
ฮาโกโรมุกับฮารุมะ
羽衣と羽村。
ท่านฮามุระ
いや、
ไม่สิ
インドラとアシュラか。
คลาอาชูล่างั้นเหรอ
違うよ母さん。
ผิดแล้วคุณแม่
奴らはnaruto とsazuke、
พวกนั้นคือนา ruto กับ sazuke
二人の転生者。
ทั้งสองคนที่เกิดมาใหม่
黒ゼツ。
สึดำ
あいつ
เจ้านั่น
雰囲気が変わった。
บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยล่ะ
ようやくだよ。
ในที่สุด
ようやく母を復活させ、
ก็ทำให้แม่คืนชีพกลับมาหาแม่ได้สักทีนะ
母の元に戻れた。
てめえは
นี่แก
一体何者だ。
เป็นใครกันแน่น่ะ
子供さ、
ลูกยังไงล่ะ
母かぐやのね。
ลูกของท่านคางูยะ
どういうことだ。
หมายความว่าไง
貴様らは知らないだろうが、母は封印されたのだ。
อ่า
その陸道仙人、
ด้วยฝีมือของเซียนหกวิถี ฮาโกโรโมะกะฮามูระ
羽衣と弟羽村の手によってな。俺は母が封印される寸前に
ผู้เป็นน้องชายไงล่ะ ข้าคือสิ่งที่แม่ ให้ถือกำเนิดด้วยพลังเฮือกสุดท้าย
最後の力で産み落とされたものだ。
โดยกลับมาพาท่านแม่กลับมานั่นแหละ
母の復活という使命を抱いて。
なんでおじいちゃんがそんなことを。封印したのは十尾だろ。
お前は十尾のことを勘違いしているようだな。あれの正体は真珠だけではない。
ดูเหมือนแกจะเข้าใจสิบหางผิดไปอยู่นะ ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่พฤกษาเทวาแต่เรื่องแต่รวมถึงตัวของแม่ข้าด้วยต่าง
母自身でもある。
何？
หากเรา
これは羽衣すら知らぬ真実だ。
ว่าไงนะ แต่นี่เป็นความจริงที่ฮาโกโรโมะยังไม่รู้น่ะ
そして母の復活のために俺が動いていたことも。
ซึ่งรวมถึงข้าที่ยังเคลื่อนไหวเพื่อคืนชีพให้แม่อยู่ด้วย
十尾はかぐやだった。
สิบหางคือคางูยะ
それが真実だとして、
ดังนั้นความจริงแล้วก็
その封じられた母親を復活させるためだけに、
แกเข้าใกล้มาดาระเพื่อหลอกใช้ให้ปลดปล่อยแม่แกสินะ
お前はマダラに近づき、
ไอ้ลูกเวน ไอ้ลูกทรพีไอ้เนรคุณ
利用したというのか。
その通りだ。
อ่า
まるで奴が俺を作り出したかのように思わせ、影として活動し、無限つくよみへと導いた。
เอส
大量のチャクラを集めることができる無限つくよみこそが、
หรืออาจจันทราไร้ขอบเขตเป็นวิธีเดียวที่ทำให้แม่คืนชีพมาได้
母を復活させる唯一の方法だったからな。まあ、もっとも、俺が利用したのはマダラだけではない。あらゆるものを利用させてもらった。
ข้าไม่ได้ใช้งานแค่มาดาระอะไรที่ใช้ได้ข้า เราใช้ทุกอย่างแหละ
弟アシュラに対するインドラの嫉妬心を煽り、奴の子孫、内派一族も俺の思うがままに操作した。
โอ้โหสุดยอด
人も
ทั้งมนุษย์
意志も
เจตจำนง
伝承も歴史も、
ตำนานประวัติศาสตร์
お前は本当に
ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นอย่างนั้นเหรอ
全てを利用したというのか。
それが俺の存在理由だからな。
นั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าดำรงอยู่นั่นละ
母のいない間のすべてを記録し、その間を俺が作っ
ตอนนี้เราเรายี่สิบนาทีได้นะครับ
そう、
ใช่แล้ว
つまり貴様らが歩んできた道は、
เส้นทางที่แกเดินมาตลอดนะ เรื่องราวของ ninja
忍びの物語だ。母が復活するための物語だったということだ。
รู้แต่เป็นเรื่องราวที่ทำให้แม่คืนชีพอย่างไงล่ะ นารุโตะ
naruto、そんなに睨んでも意味はないぞ。
ต้องมาแบบนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกนะ
ねえ、
ใช่ไหม
母さん。
คุณแม่ อ้าวร้องไห้ทำเหี้ยอะไรน่ะ คางุยะ ถ้าโดนลิขสิทธิ์ก็ฮาเลยฮะไอตอนนี้
ああ、そうか。
อ้าว งั้นเหรอ
ずっと封印されていたからね。
ก็ถูกผนึกตั้งนานนี่นะ
やっぱり子供の面影を思い出しちゃったか。けど奴らは敵だよ。
ผมนึกถึงลูกตัวเองขึ้นมาสินะ และเจ้าคนนั้นคือศัตรู ที่ชิงจักระของแม่ไปนะครับ
母さんのチャクラを奪った。ね。
そう。
ใช่แล้ว
その通りだ。
เป็นอย่างที่เจ้าว่านั่นละ
お前たちが
ข้าแค้น
憎い。
พวกเจ้า
来るぞ。
มาแน่
とんでもねえのが。
แบบรุนแรงสุดๆด้วย
ああ。
羽衣、
อากุโรมุ
羽村、
อามูระ
お前たちはわらわのもの。もう一度チャクラを
พวกเจ้าเป็นของข้า ข้าจะรวมจักระ ให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง
一つにする。
มาแล้ว
naruto、
naruto
分かってるな。
อยู่แล้วใช่ไหม
おう、俺たちでもう一度封じ込める。
ถ้าพวกเราร่วมมือกันผนึกได้อีกครั้งแน่นอน
やるぞ。
เอาละ ไปโค้งคางมุยะซะ
勝手に足が切れやがる。
โอ้โหมา
なんてチャカラしてやがんだ。
โอ้โอ้โหเฮ้ย
まだあの日じゃない。
เทผ่านลงทันเหรอ
こんな奴らにいたな。
นี่นี่ นี่เนี่ยตบนี่คางมุยะ
せいぜい怯えろ。そして無様に散るがいい。
กระสุนตัดหางจิ๋วเด็ดกิน กระสุน จัก นพเคราะห์สัตว์หาง
攻撃の規模がすげえ。
กิน นี่นะโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลย
naruto、奴はまだ真の実力を出していない。
นี่อัดหน้าจังเลยหนึ่งที
こっちだってばよ。
นี่กระเด็นไปซะเฮ้ยตบไม่โดน
甘い。
โอ้โห โอ้โห เอาตบสักทีเถอะ เฮ้ย
これで始末できる。二度と死ぬ。
เอามาดิเอามาดิเออเฮ้ย เทียนเหรอ
さっさとやれ。
どうだ
ไม่แน่ไอ้ตัวรู้จัก นพเคราะห์สัตว์หาไปกินซะ
ぶっ飛ばす。
ประเด็นไปเลยเออ
朝の車
ตามจังหวะด้วยเหรอคุณอามะ
にじゅう惑星
ดาวกระจายสัตว์หางนพเคราะห์อะไรเนี่ยนพเคราะห์สัตว์หาง
螺旋手裏剣。
นี่แน่เคลือบด้วยเออเหมือนบอสัตว์หางนะครับผม บึ้มทำให้ยาทรงยาเหอะ
よし、この調子だ。
ขอข้าจะจับให้เธอเกียร์หน่อยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
おいおい、まさか押しているとでも思っている
เฮ้ย
俺に考えがある。
んじゃないのか。
มาดิ
任せてくれ。
これで始末。
โอ้ย
隙ありだ。
無駄だ。飛べ。
เอา เจสึโอ้โหเฮ้ย ได้เล่นอ่ะมาดิครับ ไปเลยนะโตะ
行くぞ。
วิ่งไปเออ
無駄だ。
เอาเฮ้ย
雑魚風
โอ้โหเกียน
いなくなれ。
まだまだ。
นี่ ไม่แน่เข้าไป
みんな
ไปเลยซะไปเลย
行くってばよ。
sazuke เออเออเออ เอาเลยนะ
逆ハーレムの術。
คาถาฮาเร็มย้อนกลับ เออ นี่ไงชกหน้าไปหนึ่งหมัด
大成功。
เอาละได้ผลซะด้วย
満ちた。
まただ。
ยังยังเหรอ
長隙ありだ。こうも自由自在に空間を変えるとは。
มันปักษาดำทำมินไปกินนี่แน่ช็อตให้
母さんとお前たちとでは力が違いすぎるのさ。
โอ้โหเลือดแทบไม่ลด แม่โคตรเกรียนมาดิครับ โอ้ย วิชาทรายเหรอโอ้โหวิชาทรายอ่ะ
飛べ。
โอ้โหดอกแห่งเกรียน
飛べ。
มาใช้ความสามารถของสถานที่ได้นะซึ่งผมไปเล่นใน free mode มันใช้ไม่ได้อะ โคตรเกรียนอะ มาดิ
逃が
เอาเขาขาน้ำทำมินโอ้ไม่โดนอีก
無駄だ。遅い。
โอ้ มันโอ้โหเฮ้ยเกาะแตก แน่นอนว่าตัวก็จะแตกตาม
飛べ。
เอาเยอะ แม่งเอ้ย ผมเล่นใน free mode ทำไมไอ้ตัวคา ทำไมไอ้ตัวคายังมันไม่โหดงี้วะ
今、楽にしてやる。
เออ คาเทมิจิเทพสายฟ้า เออ คาเทมิจิสึเทพสายฟ้านั่นเองครับส่วนซูซานโอจะเป็นเทพแห่งสายลม
封じるもクソも隙を見つけるだけでも苦労するってばよ。
คำปักษาดำ
必ず
อืม
ある。
เออ
その瞬間を見逃すな。
มาดีดอก นี่แน่
逃がさぬ。遅い。
遅い。
เอ้ย
隙ありだ。
お前には届かぬ。
เวนไม่อย่างเกรียน
逃がさぬ。
ข้าราชการ
遅い。
隙ありだ。
飛べ。
อือหือ โอ้ดูมาดิ
お前には届かぬ。
โคตรเกมมาดิครับ โอ้ยมั่งว้าไปไหนตอนไหนก็โอ้โห
飛べ。
นี่แน่ผมปักษาดำทำมิ้นเอาไปกินทีนึงอะ
今楽にしてやる。
เออ คาคาชิ คาสุจิ ไปกินอีกทีนึง ใช่ไหมว่ากวาดถูกไหมวะ โอ้โหเลือดแทบไม่ลดดอก
動きが鈍った。
เอามาดิ การเอาละเอานะ Naruto ยืนแอคกันเพื่ออะไรอะ ผมก้าวมาระดับ บี นะฮะโอ้โห ได้ยับมาก
今だ。
เอานี่ละ กระสุนวงจักร เออ โอ้ไปเต็มเต็มใช่เออเอา
オビト、
โอ้ไปตกฟื้นแล้วเหรอ
目が覚めたか。
カカシか。
อาชิ
俺は死んだはずじゃ。
ไม่ใช่ว่าฉันปาไปแล้วงั้นเหรอ
簡単に説明するよ。
กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห เอาละเฮ้อ สี่โมงกว่าแล้วนะ
チャンスだよ、
จังหวะนี้เลยคุณแม่
母さん。
เอา แช่เย็นนั่นเองอย่างนั้นเหรอ
そうか、そんなことが。
เรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยแต่จะอยู่คาคุยะได้ยังไงล่ะ
しかし、どうやってそのかぐやってのを止める。
それは俺とsazuke が
เรื่องนั้น แล้วก็ sazuke จะ
消えた。
影分身を維持できないほどのことが
คงเกิดอะไร คงเกิดอะไรขึ้นข้างล่างต้นสินะ
本体に起こったってことだろう。
ขยับไม่ได้ มันทำเพื่ออะไรมันจะเคลื่อนย้ายตัวเองเพื่ออะไร ฮะ
そいつらは
พวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่แกเข้าไปยุ่มย่ามได้หรอกนะ
お前が手を出していいものではない。あい
เจ้านั่น
オビト。
โอบิโตะ
ゾロゾロと。
คน มันใช้ไอ้ตัวลูกบอลสัจธรรมมาดิเทวิสุริยะ
脱出するまでまだ時間がかかるな。
ไม่ว่ายังไงคงต้องใช้เวลาสักพักสินะ
それまで俺が奴の動きを止め。
ระหว่างนั้นฉันจะหยุดการเคลื่อนไหวของเจ้านั่นก่อน โอ้ภาพเลือนลางแล้ว
お前一人に行かせないよ。
ไม่ให้นายไปคนเดียวหรอก
俺もやる。
ฉันขอลุยด้วยนะ
私もやります。
อืม
少しぐらいなら
กำลังหลักครั้งนี้คือซากุระนะครับผม
チャクラを分けられるし。
母さん、あいつら放っておくとうざそうだ。
ถ้าปล่อยพวกนั้นไว้เกิดเรื่องเกิดเรื่องยุ่งยากแน่นอนครับ
先に消しておこうよ。
จัดการมันให้หายไปก่อนเถอะ
Naruto たちが氷から抜け出すまでを耐え抜く。
ผมไว้จนกว่าพวก Naruto จะจากน้ำแข็ง
それが今の俺にできる精一杯だ。そして
ตัวเราในตอนนี้ก็เต็มกลืนแล้วล่ะ นี่แหละ
これが
คือการชดใช้ครั้งสุดท้ายที่ฉันทำได้ล่ะ
俺にできる最後の償い。カカシ、
อาคาชิ
サクラ、
ซากุระ
援護を頼む。
ฝากสนับสนุนด้วย โค่นเขายะในสภาพที่ไม่ที่ไม่สามารถใช้ท่าไม่ตายได้
死に損ないの体でチャクラもない。そんなお前に何ができる。
นี่ คาถาเพลิงระบำวายุ
<laughs> 何もできやしないのさ。
นี่แน่คาถาระบำวายุ
何せお前は大切な人を亡くし、
อากาชิ
夢を叶えられなかった失敗だらけの間抜けだ。せっかくのお前が
โอ้โหเฮ้ยอย่าเกียนนี่นี่ถีบหลังให้ โอ้
神の前に立つなよ。
นี่แน่ตับไฟฟ้าเรียบร้อย
場違いだ。
ตับเอาตับละทกนี่นี่
確かにお前のように
นี่แน่ กำลังสำคัญ
失敗を繰り返し、
คือกระแทกซากุระ
おまけに多くの過ちを犯した罪人だ。
กระแทกซากุระ โอ้โหไม่อย่างเกียร์เลยให้มันวาร์ปโอ้โหแม่งมัน
どんな失敗の人生でも
ผมว่าผมซัดมาโดนหลายครั้งนะ
少なからず光を見つけることはできた。お前なんかが気づかない
โอ้ย อาเทพลงทันอ่ะ
たった小さな光だが、
ไม่ไม่ดูที่ว่ามันจะวาร์ปหายได้อีกไหม กูว่าละ
死んでも守らなければならない光なんだよ。
นี่ไง
クズの割によく吠えるな。
อือหือ
すぐに潰されるくせに。
อืม
クズはクズなりの考えがある。
เออวาร์ปไม่ได้แล้วสินะมึง
それに今なら俺を支えてくれる奴がいる。そう簡単に潰れやしない。
นี่ไหนดอกนะ อืมนี่ไง เข้าหาเรื่อยๆ นี่ไงขึ้นกระแทกซากุระ
無駄だ。
นี่ปั่นเข้าไป
お前はこんな俺を再び光に戻してくれた恩人だ。
ได้อยู่ ไงดอกนี่
sazuke、
ลำดาบอยู่อ่ะลำดาบอยู่ยูเวน
お前を闇に落とした責任は俺にもある。できるなら
นี่ไงเตะหน้าหนึ่งที ป้องกันขนาดชาร์จ
お前にもう一度選択を与えたい。
เข้าไปหา อือหือเกาะแตกเว้ย
だからお前たち二人は
คือกระแทกซากุระไม่โดนเว้ย
ここで終わるべきではない。
คือกระแทกซากุระเออโดนสักที
飛べ。
นี่ไงเตะ
任せろ。
กาชิ ฝากด้วยนะเพื่อนนี่แน่ นี่กระทืบให้ นี่แน่ ป้องกันขนาดชาร์จอยู่นะฮะ ตัดสายฟ้าไม่โดนฮะ ช้าก่อนนะฮะอ่า
無駄だ。
やるなら今。
ตัดสายฟ้าไม่โดนเว้ย
飛べ。
ตัดสายฟ้าอีกทีนึงเออนี่แน่ จุกๆปะ
いいだろう。
これで始末。
カトン。
ระบำวายุเออเผาเข้าไป
俺が壁になる。俺なんだぞ。あとは頼んだぞ。
มาดิคางุยะ
準備 オーケー だ。
นี่ไงมึงเป็น
無駄だ。
มึงเป็นผู้ให้ผู้ให้เหมือน
これで始末。
ninja ได้ดิ มึงเป็นผู้ให้เป็นเป็นผู้ให้มือพาจักกะนะฮะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันอย่างเกลียเลยอีดอกท่าเนี่ย เวท ไม่ไงดอก
飛べ。
ระบำมันยุบเนี่ยเผาให้ทีนึง
逃がさない。
การต่อสู้ระดับ บี อีกแล้วแม่งเกลียนจริงๆตัวเขาไอตัวเขาไอตัวเขาเนี่ยตัวนี้นะ
よっしゃ
เออหลุดออกมาแล้ว
抜け出したか。
サンキュー、オビト。
ขอบใจโอบิโตะ
こっからは俺たちもやるってばよ。
ตอนนี้พอเราจะสู้เอง
死にかけの虫ってのはなんでここまでしつこいんだろうね。母さん、
ทำไมแมลงใกล้ตายยังจะดื้อดึงขนาดนี้ได้หรอกนะ แม่ครับจัดการพวกมันที่นู่นเถอะ
もうあそこでやっちゃおうよ。
そうね。
นั่นสินะ เฮ้ย
ここは
มีแต่
超重力の空間か。
มิติแรงโน้มถ่วงสูง
体が
ร่างกายหนักไปหมดเลย
おめえ。
だが、奴もかなりのチャクラを消費したようだな。
แต่ดูเหมือนกับใช้จักระไปมากนะ
大丈夫かい、母さん。さっさと終わらせて、この空間から出よう。
รีบจบไปเถอะ เฮ้ย เฮ้ย
もはや俺に。
ตัวเราตอนนี้น่ะ
奴を倒せる力はない。
ไม่มีพลังที่จะชนะมันได้เลย
だったら
สิ่งที่ควรทำคือ
やるべきことは。
naruto と sazuke を死んででも。
โอ้โห พุ่งเข้าใส่แล้ว
守り抜くこと。
ต้องปกป้องไว้ให้ได้ คามุย เอา
オビト、お前。
โอบิโตะทำการคามุย เจ้าตัวสอนนี่ให้คาคาชิไว้นะครับ
カカシ、お前は当分こっちにいろ。
あいつ。
な、なぜ。
なんて顔しやがる。俺はこれから向こうでリンと二人っきりになれるんだ。お前は邪魔なんだよ、カカシ。
オビト。
お前にはいろいろと教えられたな。お前にはこれからまだまだ多くの苦しみがあるだろう。だが、それでもお前は変わることなく、その忍道を貫き通せ。まっすぐ、自分の言葉は曲げない、だったか。それでいい。naruto、お前は必ず、火影になれ。
ああ。
そして、かかし。
オビト。
お前は。すぐに来るんじゃねえぞ。最後まで生きろ。なんだ、なんだよかかし。そんな顔するな。こんなクズ相手にそんな顔するなよ。 <laughs> なんだこの感じ。俺の内に湧き上がるこの気持ちは。はあ、そうか。俺は嬉しいのか。最後にお前と共に立てたことが。そうか。だから俺は笑っているのか。罪人の俺に慈悲の感情はいらないよ、かかし。お前が見送ってくれれば、それで最後までありがとうな。
行こう。
อิมแพกมากฮะฉากเมื่อกี้ผมไปพูดสักคำเลย
死ぬ順番が変わるだけだっていうのに必死になって、本当にバカなやつだな。
โอ้โห
俺の友を
มาหัวเราะเยาะ
笑うな！
เฮ้ยในกระจกเงาบึงบุผาใช้คามูกับใช้คามูกับคามุยะนะฮะ
シャリンガンだと？
เนตรวงแหวนงั้นเหรอ
どういうことだ。
เนตรของแกถูกชิงไปแล้วนี่
お前の目は奪われたはずじゃ。
オビトが最後に託してくれた力だ。
พลังที่โอบิโตะมอบให้เป็นสิ่งสุดท้ายน่ะ
あのゴミ虫野郎のオビトめ、
โหด่าอย่างแรงแมลงขยะโอบิโตะ
最後の最後まで邪魔を。けど大丈夫さ、母さん。あいつらなんて。
わらわのものだ。
เป็นของข้าฮะ
その力は
พลังนั่น
わらわのもの。
เป็นของข้าไงล่ะ
母さん。
わらわのチャクラ。
กะของข้ายังห่วงจะกะอยู่นะไอตัวนี้
落ち着いて、母さん。まずい。
ไม่ได้การ
やっぱりチャクラを消耗しすぎたんだ。母さんが正気を保てなくなっている。
ใช้จะกะมากเกินไปแล้ว มาเรื่องคุมสติไม่อยู่แล้ว
無断勝手に使いおって。
มันอาจใช้กันตามใจชอบเลยนะ
これ以上わらわのチャクラを使った愚行は許さぬ。
การนำจะกะไปใช้อย่างโง่เขลางั้น เฮ้ยมันแปลร่างเป็นสัตว์หางได้อะ เอาจบแล้วอ่ะ เอาคางูยะเทพีคุ้มคลั่งภาคต้นจบไปแล้วนะครับ โอ้ยสนุกใช้ได้มีฉากซึ้งๆอย่างฉากอุบิโตะกับคาคาชินั่นเองโอ้โหผม impact มากเลยก็เลยปล่อยเอาไว้นะครับไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านช่วยอ่านอะไรให้นะครับ งั้นต้องขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในครั้งนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ PYCSRJ ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามกัน part หน้าส่วน part นี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ